สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตัดภาพ เหมือนเป็นภาพอัลบั้มนะครับ แล้วก็มา มา มา มาแต่งใส่ background นะครับ ครับ ก็นี่เป็นภาพที่ทำเตรียมไว้นะครับ เพื่อแนะนำอันนี้ว่าถ้าทำไปทีก็คงไม่เหมือนนะครับ นี้ผมจะใช้ภาพเดิมนะครับ แต่ว่าจะมาใส่ background ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่ทำภาพนี้ก็จะเป็น background ที่เราที่ผมเทสีไว้นะครับ เทสีใช้ Paint Paint Bucket Tool นะครับในการครับ ต่อไปก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมใช้โปรแกรม Photoshop cs6 นะครับ ขั้นแรกก็เปิดภาพนี้มานะครับ แล้วก็ให้เรา Ctrl J ครับ Ctrl J ครับคราวนี้เราก็ไปนำภาพตัวนี้มาติด ให้มาคลิกที่ตัวเครื่องมือ Move Tool นี่นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป ให้เราทำการ Ctrl T Ctrl T นะครับ เสร็จแล้วก็ Shift ครับ แล้วก็ Enter ครับ ต่อไปให้เราดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ครับ ดันตัวนี้ขึ้นไป เราจะใช้ภาพนี้ มาที่ตัว Rectangle Tool นี่นะครับ Rectangle Tool ครับ คลิกเลย เสร็จแล้วก็สร้างสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ สร้างสี่เหลี่ยม ใหญ่เล็กแล้วแต่นะ ตามใจชอบ ครับ เสร็จแล้วก็จะได้พื้นนี้มานะครับ ให้เราไปที่ตัว Layer นี่นะครับ ไปที่เครื่องตัวนี้นะครับ มาที่ตัว Rasterize นะตัวนี้ แล้วก็มาที่ตัว Layer นะครับ เลือกครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ตัว ให้ไปที่ Layer ครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มาที่ Create Clipping Mask นะครับ ครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ การนะครับ Clipping Mask ครับ ให้เราทำการเพิ่ม Copy นะครับ ก็ให้เราทำการ Copy อีกตัวหนึ่งก็ Ctrl J ครับ หรือว่าลากลงมาก็ได้ครับ จะได้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่ตัวตัว ตัวนี้นะครับตัว layer นะครับ ให้เรามาที่ตัว layer เสร็จแล้วก็มาที่ตัว layer style นะครับ เลือกที่ building นี่ครับ building option นะครับ building option ครับเลือก color overlay นะครับ คลิก คราวนี้ก็คลิกข้างนอก คลิกตรงนี้มันจะไม่ มันจะไม่เปลี่ยนนะฮะ ให้เราคลิกตัวนี้นะฮะ คลิกที่ตัวนั้นตัวหนังตัวอักษรนะครับ ครับ เราต้องการหน้านี้นะครับ ก็คลิกสีนะครับ เลือกสีเป็นสีขาว เสร็จแล้วก็โอเคทั้งทั้งสองตัวนะครับ โอเคทั้งสองตัว อ่า ตอนนี้ก็ให้เราเนี่ยดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ดัน rectangle หนึ่งเนี่ยขึ้นไปครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ rectangle ตัวนี้นะครับ ตัวล่างนี้ เสร็จแล้วก็กดที่ Control นะครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อสร้างเส้นประนะครับ หลังจากนั้น ให้เรา Control T นะครับ ให้เรา Control T ครั้งหนึ่งนะครับ ครับ Control T เสร็จแล้วให้เรามากดที่ Alternate ค้างไว้นะครับ ก็คือแป้นคีย์บอร์ดตรง A L T นะครับ กดค้างไว้เพื่อสร้างคราวนี้จะสร้างกรอบนะครับใหญ่เล็กตามใจนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย ไปที่ตัวนี้ครับ Enter นะครับ Enter แล้วก็ Control D เพื่อที่จะนำเส้นประออกครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราให้ให้เราเอาตัวนี้ขึ้นไป ดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ จากนั้นให้เราไปที่ตัว Layer อีกครั้งหนึ่งนะครับ Create Clipping Mask นะครับ คลิกเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็คือเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ตัวนี้สองเดี๋ยวก็ชิปเดี๋ยวก็กดนะระบายสีสองสองช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาที่ตัวเครื่องมือ Move Tool ลากแต่งก่อนว่าเราจะไว้ไว้มุมไหน จะปรับขยายก็ Ctrl T นะครับ แต่ของผมนี้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่คลิกที่ตัวนี้ แล้วก็ชิปหนึ่งนี่ชิปครับ จากนั้นนะให้เรา Ctrl J นะครับ Ctrl J หรือว่าลากลงมาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ช่องนี้นะ ช่องนี้ แล้วก็ชิป แล้วก็กดอีกช่องหนึ่งครับ จากนั้นก็เลื่อนได้แล้วครับ ก็พยายามจะทำให้เหมือนภาพแรกนะ แต่อาจจะไม่เหมือนแน่ๆนะครับตอนนี้ <laughs> ครับ อ่า Ctrl T นะครับ วันนี้ผมจะขยายนิดนึง เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็ น่าจะเข้าเขา ครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ Enter หรือว่ากระติ๊กที่ถูกนะครับ แล้วก็มาคลิกระบายชิป สามช่องนะครับ แล้วก็ Ctrl J ไปเลยนะครับ Ctrl J ครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกช่องที่สอง ชิป แล้วก็กดช่องที่สาม ทำการเอาออกไปเหมือนเดิมนะครับ Ctrl T นะครับ แล้วก็ ติ๊กที่ถูก อันนี้ก็มาที่ทำเหมือนทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับอันนี้ แล้วก็ Ctrl J ครับ มาคลิกตัวนี้ชิป แล้วก็กด เลื่อนภาพตัวนี้ มาตรงนี้ Ctrl T นะครับ ชิปค้างไว้ แล้วก็ ก็ Enter นะครับ ก็มานี่ครับ ชิป แล้วก็ชิป แล้วก็ Ctrl J ครับ ตรงนี้ แล้วก็ชิป ลากลงมา Ctrl T นะครับ ชิป ลาก จะลากตรงนี้ให้ยาว ติ๊กที่ถูกนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ การ การทำภาพอัลบั้ม นะการตัดภาพมาเพื่อปะ ติด background นะครับสำหรับงาน แสดง หรือโชว์ผลงานนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ